โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องสัปยุทธ์ทะลุฟ้านะครับก็จะเป็น EP ที่ล่าสุดแล้ว EP ที่ 28 นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็เชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยหลังจากที่พระเอกนั้นได้สร้างชื่อเสียงมากมายในสถาบันเจ้านั่นแห่งนี้แล้วนะครับมันจึงทำให้ตัวเขาเองก็มีสิทธิ์เข้ามาฝึกในหอไฟชั้นที่ 6 แล้วซึ่งในหอไฟชั้นที่ 6 นี้มันก็มีเหล่าผู้ที่แข็งแกร่งมากมายนะครับร่วมฝึกอยู่ที่นี่อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นเหล่าอันดับต้นๆของสถาบันเจียนนันแห่งนี้เลยก็ว่าได้แต่พอพระเอกนั้นได้เดินเข้ามาถึงมันก็ทำให้เหล่าศิษย์คนอื่นนะครับพวกเขาเองก็ไม่ได้ยอมรับในความแข็งแกร่งในตัวพระเอกมากสักเท่าไหร่นะครับก็ต่างพากันพูดฉินนินทาพระเอกว่ามีความแข็งแกร่งเพียงแค่นี้แต่ก็ดันมีสิทธิ์เข้ามาฝึกในหอไฟชั้นที่ 6 แห่งนี้ได้ทุกคนที่เห็นพระเอกได้มาที่นี่พวกเขาเองก็ต่างพากันนินทาพระเอกไปต่างๆนานานะครับในความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ก็ไม่คู่ควรที่จะเข้ามาฝึกในหอเพลิงชั้นที่ 6 แห่งนี้เลยก็ว่าได้จึงทำให้พวกเขาเองก็ไม่ได้ยอมรับในตัวพระเอกมากสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้ศิษย์พี่หลินเยียนนะครับหลังจากที่ได้ยินคำพูดของคนพวกนี้แล้วศิษย์พี่หลินเยียนก็ได้เดินเข้ามากล่าวทักทายพระเอกเลยแถมก็ยังได้พูดลอยๆบอกแก่คนพวกนั้นไปว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนรู้จักของเขาและถ้าใครกล้ามาแตะต้องหรือว่ากล่าวร้ายพระเอกแล้วเลยก็รับรองได้เลยว่าจะต้องโดนฆ่าเล่นงานแน่นอนนะครับจึงทำให้พวกเขาเองที่ได้ยินคำพูดของศิษย์พี่หลินเยียนที่เป็นอันดับ 5 ของการประลองของสถาบันเจียนนาแห่งนี้พวกเขาเองก็ถึงกับแบบว่ารีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่เลยนะครับแต่พอคนกลุ่มนี้ไปมันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งมาถึงที่นี่พอดีนะครับตัวเขาเองก็มีนามว่าลั่วชิงและก็ยังเป็นน้องชายของหลิวชิงอีกด้วยนะครับและที่เข้ามาในวันนี้ก็ไม่ได้คิดที่จะมาสวามิภักดิ์ต่อพระเอกแต่อย่างใดแถมก็ยังท้าพระเอกสู้อีกด้วยนะครับเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับน้องสาวของเขาหลังจากที่น้องสาวของเขาก็ถูกพระเอกเล่นงานมาก่อนหน้านี้เลยทำให้พี่ชายของเขามาขอท้าสู้พระเอกนะครับแต่ทว่าก็ไม่สามารถที่จะสู้กับพระเอกได้เนื่องโดยที่มันก็เป็นกฎของการประลองนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าจะสู้กันจริงๆก็จะต้องร่วมการประลองเท่านั้นนะครับจึงทำให้เขาในมาในวันนี้ก็อยากจะมาต่อสู้กับพระเอกซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ได้ขัดอะไรอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับ 17 ของตารางสถาบันเจนนันแห่งนี้มีความแข็งแกร่งกว่าเขานะครับพระเอกนั้นก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวอยู่แล้วถ้าจะสู้ก็มาสู้เลยสิพระเอกจึงได้ตอบตกลงในคำท้าประลองนี้ไปนะครับและหลังจากที่ทั้งสองนั้นได้ทำการตอบตกลงกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาเองก็ได้เริ่มการประลองนี้ไปนะครับซึ่งในตอนนี้พลังของศิษย์พี่ลั่วเฉิงตัวเขานั้นก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังพิษในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่คิดแล้วว่าการโจมตีนี้จะสามารถทำอะไรพระเอกได้พระเอกก็ได้ทำการใช้ดาบไม้บรรทัดของเขาในการพุ่งเข้าโจมตีสวนกลับไปเช่นกันนะครับซึ่งการปะทะพลังกันในครั้งนี้มันก็ทำให้เกิดแรงระเบิดอันมหาศาลทั่วบริเวณรอบๆเลยนะครับแต่สุดท้ายการปะทะพลังของพวกเขาทั้งสองก็ทำให้ลอยกระเด็นออกไปทั้งคู่นะครับจึงทำให้ศิษย์พี่ลัวเชิงผู้นี้ก็ถึงกับทึ่งในความแข็งแกร่งของพระเอกเลยนะครับก่อนหน้านี้ตัวเขาก็คิดว่าพระเอกนั้นไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายขนาดนั้น แต่พอได้มาต่อสู้กับพระเอกจริงๆนะครับอยากที่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลย ตัวเขานั้นจึงได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวๆนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้ แถมยังถูกพระเอกซัดจนลอยกระเด็นกลับไป พระเอกนั้นก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปเพื่อทำการปิดฉากแล้ว แต่ทว่าก็ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ เพราะในตอนนี้มันก็มีศิษย์พี่หลิวชิง ได้มาดักหน้าป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเขาในตอนนี้ก็อยากจะเข้าต่อสู้กับพระเอกมากๆ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เพราะถ้าเกิดว่าจะสู้กันจริงๆ พวกเขาจะต้องมาสู้กันอย่างยุติธรรมนะครับ ก็คือสนามประลองของสถาบันเจียนนาน ชีวิตและความเป็นความตายเท่านั้นนะครับ เขานั้นก็มีความมั่นใจอยู่แล้วว่า ในวันนั้นถ้าเกิดว่าได้เข้ามาต่อสู้กับพระเอกจริง ๆ วันนั้นก็จะเป็นวันที่เขานั้นจัดการฆ่าพระเอกด้วยมือของเขาเองนะครับ ก็มีความมั่นใจมากๆว่าจะสามารถเอาชนะพระเอกได้ แต่พระเอกนั้นก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะพ่ายแพ้แต่อย่างใดนะครับ พระเอกก็มีความมั่นใจเหมือนกันนะครับว่าการประลองในครั้งหน้า เขานั้นจะต้องเอาชนะให้จงได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทุกคนก็จะต้องหยุดและก็สตันไปนะครับ เพราะว่าแม่นางจือเยียนได้มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ตัวเธอนั้นก็ได้พูดกล่าวบอกกับทุกคนเลย ว่าเสี่ยวเหยียนคือคนของข้า ถ้าเกิดว่าใครกล้าทำร้ายเขา รับรองว่าจะถูกฆ่าจัดการแน่นอนนะครับ จึงทำให้ผู้คนที่ได้เห็นเธอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลิวซิงหรือว่าใครคนอื่นๆนะครับที่ได้เห็นแม่นางจือเยียนมาที่นี่แล้ว พวกเขานั้นก็ต้องรีบกล่าวคารวะจือเยียนเลยนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่เธอนั้นเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในสถาบันเชียนนานแห่งนี้ เรียกได้เลยว่าเป็นอันดับหนึ่งของการประลองเลยก็ว่าได้ ผู้คนที่เห็นก็เลยแบบไม่กล้าที่จะตุกติกอะไรกับเธอเลยแม้แต่น้อยนะครับ และก็รีบหนีออกไปจากที่นี่ไป แม้กระทั่งศิษย์พี่หลินเอียนก็ถึงกับขอตัวลาหนีออกไปจากพระเอกเลยนะครับ แต่พวกเขานั้นก็ยังมีความสงสัยเหมือนกัน ว่าพระเอกกับแม่นางจือเอียนไปรู้จักกันได้ยังไงวะเนี่ยแต่เมื่อพระเอกที่มาที่นี่เพื่อที่ตัวเขานั้นอยากจะฝึกในหอเพลิงชั้นที่6นะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถหาห้องฝึกได้ เนื่องด้วยที่ห้องฝึกต่างๆ ก็ถูกคนควบคุมไปไว้ได้หมดแล้วนะครับแม่นางจือเยียนจึงได้พาพระเอกมาที่ห้องฝึกของเธอนะครับ แถมห้องฝึกพลังเพลิงของเธอนั้นก็ยังเป็นห้องฝึกที่ดีที่สุดอีกด้วย ก็เลยทำให้พระเอกที่ได้เห็นเปลวเพลิงที่แท้จริงอยู่ที่นี่นะครับ ก็เป็นจิตวิญญาณของเปลวเพลิงหัวใจที่พวยพุ่งออร่าทั่วบริเวณรอบๆ เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งกว่าชั้นอื่นที่เขานั้นได้ฝึกมาอีกด้วย พระเอกนั้นก็ถึงกับดีใจหวานหมูรอเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเขานั้นได้ฝึกในสถานที่แห่งนี้ มันก็จะทำให้พลังจิตวิญญาณความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ พระเอกจึงได้ให้รางวัลตอบแทนแม่นางจือเยียนไป ซึ่งมันก็เป็นขนมยาที่พระเอกนั้นนำมาให้เธอนะครับ เธอก็อยู่กับพระเอกตอนนี้ก็เพราะว่าขนมยาจากพระเอกนั่นแหละครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีขนมยาจากพระเอกก็รับรองได้เลยว่าพระเอกก็คงจะไม่มีผลประโยชน์ต่อเธอเช่นกันนะครับในตอนนี้ และหลังจากที่พระเอกนั้นได้ทำการดูดซับพลังในชั้นที่ 6 แห่งนี้ไปแล้วนะครับจู่ๆมันก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะเนื่องด้วยที่สถานที่แห่งนี้มันกำลังที่จะถล่มลงแล้ว เพราะมันก็เกิดมาจากเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกนะครับ มันก็เป็นร่างที่แท้จริงของมันนั่นเอง ได้ทำการเพื่อปลดผนึกและก็บุกหนีออกไปจากที่นี่แล้วนะครับ จึงทำให้สถานที่แห่งนี้ มันก็กำลังที่จะถล่มลงมาแล้วนั่นเองนะครับก็ทำให้เหล่าท่านอาจารย์ตัวเขาเองก็ได้ป่าวประกาศบอกแก่ศิษย์ทุกคนให้รีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกเพียงแค่ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นบางอย่างกับหอไฟของพวกเขานะครับขอแค่ปิดสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็จะกลับมาเปิดให้ใหม่นะครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะไม่สามารถรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่มันก็มีพระเอกคนเดียวเท่านั้นนะครับก็รู้ว่าเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกนี้มันกำลังที่ท้ายผนึกและก็ออกไปจากที่นี่แล้วนะครับถึงแม้ว่าพระเอกนั้นอยากที่จะเข้าไปดูดซับจริงๆแต่สุดท้ายเขานั้นก็ยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้นะครับเพราะความแข็งแกร่งของเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกนั้นมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่ตัวเขานั้นจะสามารถดูดซับและก็รับความแข็งแกร่งของมันได้นั่นเองนะครับอาจารย์เยาเราจึงได้รีบบอกให้พระเอกนั้นรีบออกไปจากที่นี่ก่อนพวกเขาเองค่อยหาวิธีในการดูดซับมันในภายหลังแต่เนื่องโดยที่มันก็ยังไม่สามารถปลดผนึกออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับจึงทำให้เหล่าท่านอาจารย์ใหญ่ในสถาบันเจี้ยนนั่นแห่งนี้พวกเขานั้นก็ได้รวบรวมพลังกันในการดูดซับและก็ปิดผนึกนี้เอาไว้จนได้นะครับแต่ทว่ามันก็ปิดผนึกไว้เพียงแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นเพราะถ้าเกิดว่ามันได้ปะทุขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็รับรองได้เลยว่าจะไม่สามารถผนึกมันได้อีกต่อไปแน่แถมอาจารย์ใหญ่ของพวกเขานะครับก็ยังไม่อยู่ที่นี่อีกด้วยถ้าเกิดว่าอาจารย์ใหญ่ไม่สามารถกลับมาได้ทันเวลารับรองได้เลยว่าเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกนี้นะครับมันก็จะถูกปลดผนึกคลายโซ่ออกมาได้โดยสิ้นเชิงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นจะรออาจารย์ใหญ่ให้มาปิดผนึกของเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกนี้มันก็คงไม่ทันแน่นอนนะครับก็มีทำให้อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขานั้นก็มีนามว่าอาจารย์ชูเฮียนตัวเขาเองก็ได้เดินมาหาพระเอกนะครับเพราะเขานั้นก็พอรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระเอกว่าพระเอกนั้นก็มีเปลวเพลิงวิเศษเช่นกันนะครับเปลวเพลิงคล้ายๆเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกนี้เพื่อที่จะมาหาพระเอกนะครับก็อยากจะบอกให้พระเอกนั้นอย่านำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปบอกแก่คนอื่นได้รับรู้เพราะมันอาจจะเกิดผลเสียต่อสถาบันเจียนนานของพวกเขาก็เป็นได้นะครับแถมท่านอาจารย์ชูก็ยังได้รับรู้นะครับว่าพระเอกนั้นก็มีเปลวเพลิงที่แตกต่างเช่นกันนะครับก็เป็นเปลวเพลิงวิเศษนั่นเองก็อยากจะขอให้พระเอกนั้นช่วยเหลือพวกเขาในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถระงับเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกของพวกเขาได้รับรองได้เลยว่าสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆมากมายพวกเขานั้นก็จะยอมเต็มใจที่ทำให้กับพระเอกแน่นอนนะครับซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับแบบว่าหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมเพราะตัวเขาเองก็อยากที่จะได้เปลวเพลิงหฤทัยดาวตกมาอยู่ในการครอบครองอยู่แล้วการที่ท่านอาจารย์ชูพูดเช่นนี้แก่เขานะครับยื่นข้อเสนอนี้ให้พระเอกนั้นก็ถึงกับยิ้มเลยก็ว่าได้นะครับและภาพก็ตัดมาทางฝั่งของแม่นางชิวินเอ๋อนะครับซึ่งตัวเธอในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่นั่งเศร้าเสียใจเท่านั้นนะครับเพราะเนื่องด้วยหลังจากที่อีกไม่นานตัวเธอก็คงจะได้ห่างลากับพระเอกไปแล้วเพราะว่าตระกูลของเธอนะครับก็ได้เรียกตัวกลับไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ในความเป็นจริงตัวเธอนั้นก็ไม่อยากที่จะไปจากพระเอกแต่อย่างใดก็อยากที่จะอยู่กับพระเอกอยู่เคียงข้างคอยปกป้องพระเอกไปตลอดกาลแต่มันก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเธอนั้นก็ได้อยู่กับพระเอกเช่นนี้มันก็ทำให้เหล่าท่านผู้ชมหรือว่าพ่อหรือครอบครัวของเธอก็คงอาจจะไม่พอใจแน่นอนนะครับทางเดียวที่ตัวเขานั้นจะสามารถอยู่กับพระเอกได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพระเอกเท่านั้น แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พระเอกก็จะได้มาถึงที่นี่พอดีนะครับซึ่งพระเอกที่ได้เห็นเธอนั่งเศร้าเสียใจอยู่คนเดียว พระเอกก็เลยได้เดินเข้าไปปลอบใจเธอนะครับแต่ก็ไม่ถามนะครับว่าเธอนั้นมีอะไรมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพราะพระเอกนั้นก็ไม่อยากที่จะสืบสาวราวเรื่องอะไรกับเธอมากนะครับก็ทำได้เพียงแค่ปลอบใจกับเธอเท่านั้น ว่าตัวเขาเองก็จะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่พวกเขานั้นก็จะได้อยู่เคียงข้างกันตลอดไปนับจากนี้นะครับก็มีความหวานกันเลยนะครับในตอนนี้ และพวกเขาเองก็ได้ทำการขอพรจากดวงดาว แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าขออะไรนะครับรู้เพียงแค่ว่าในตอนนี้ทั้งสองนี่คือแบบว่าหวานกันเกินนะครับระยะเวลาก็ผ่านไปร่วงเลยหลายวันแล้วนะครับในวันนี้การประลองมันก็มาถึงจนได้ การประลองเพื่อจัดหา10 อันดับแรกของสถาบันเจนนาน เพื่อเข้าไปดูดซับพลังเพลิง ในหอเพลิงนั่นเองนะครับโดยทุกคนที่มาถึงที่นี่พวกเขานั้นก็มีความพร้อมอยู่แล้วนะครับว่าจะคว้า10 อันดับแรกมาให้จงได้ และหนึ่งในนั้นนะครับมันก็มีพระเอกเช่นกัน เพราะตัวเขานั้นก็คงจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้จงได้ 10 อันดับแรกในการประลองของสถาบันเจียนนานแห่งนี้ มันจะต้องตกเป็นของข้าอย่างแน่นอนนะครับแต่ทว่ามันก็จบไปใน EP ที่ 28 ก่อนนะครับทุกคนก็กำลังสนุกเมามันกระเดียวนะครับแต่ความสนุกมันก็คงหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าตอนหน้ามาใหม่ในอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ